ปู่ของกระผม รับราชการอยู่ในสมัยรัชกาลที่6ท่านมีคุณงามความดี จะได้รับพระราชทานที่ดิน ให้สร้างบ้านบริเวณถนนพิษณุโลก ปู่เป็นบุคคลที่มีความเคร่งครัดในธรรมเนียมปฏิบัติของชาวพุทธมาก ท่านเคร่งในศีลและใช้เวลาในการเจริญธรรม โดยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นนิจ บ้านของปู่จึงไม่เคยว่างเว้น จากการเยี่ยมเยียนของผู้มีศีลมีธรรม เป็นพระบ้าง เป็นแม่ชีบ้าง เป็นคฤหัสถ์บ้าง ล้วนแต่เป็นผู้มีศีลมีธรรม สลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาไม่ได้ขาดเลย บางครั้งก็มีอุบาสิกาถือศีลแปด นุ่งผ้าถุงสีดำ ใส่เสื้อสีขาว ผิวพรรณผ่องใสสะอาดสะอ้าน มาสอนสมาธิให้คนในบ้าน ทั้งบริวารและคนรับใช้จึงได้นั่งสมาธิกันทุกคน แต่ละครั้งก็มาอยู่กันเป็นเดือนๆผู้มีศีลมีธรรมที่มากันเนี่ย นอกจากการนั่งสมาธิแล้วปู่ยังชอบทำทานมาก แต่ละปีจะนิมนต์พระมาเป็นร้อยรูป มารับสังฆทานที่บ้าน ในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำยังมีชีวิตอยู่ ท่านยังได้เคยเมตตามารับสังฆทานที่บ้านปู่ด้วย ครั้งหนึ่งมีแม่ชีท่านหนึ่งมาสอนสมาธิให้คนในบ้าน แม่ชีบอกว่าได้ยินเสียงโลหะกระทบกันดังกลิก อยู่ที่ใต้ดิน บริเวณบ้านหลังนี้ เมื่อคนในบ้านขุดดินตามตำแหน่งที่แม่ชีบอก ปรากฏว่า ได้ ทองคำสันฐานกลม สีทองเหลืองอร่าม 9 เม็ด ปู่ รู้สึกอัศจรรย์ใจมาก เพราะท่านมีลูกทั้งหมด9 คน เท่ากับจำนวนทองคำที่ขุดได้ตอนนั้นพอดี วันหนึ่งเมื่อปู่อายุมากแล้ว ขณะที่ท่านก้มลงกราบพระ ท่านก็ฟุบลงไปกับพื้น ไม่ได้สติคืนมาท่านก็กลายเป็นอัมพฤกษ์ และต่อมาไม่นานก็เสียชีวิตลงเมื่ออายุได้75 ปี พ่อเป็นบุตรชายคนที่5ของปู่ ท่านรับราชการที่กรมสรรพากร อุปนิสัยส่วนตัวของพ่อเป็นคนใจดี ชอบทำบุญแบบสังคมสงเคราะห์ ไม่ชอบตักบาตรด้วยตัวเอง มักจะฝากให้คนอื่นตักแทน หรือไม่ก็ร่วมบุญเป็นปัจจัยไป ในวัยหนุ่มท่านมักจะเข้าป่าล่าสัตว์แถบจังหวัดกาญจนบุรี มาให้แม่ทำอาหารเป็นประจำแล้วก็มักจะดื่มเหล้าก่อนทานอาหารเย็นอยู่เสมอ พ่อเป็นคนแข็งแรงมาก ทุกเช้าท่านจะไปเดินออกกำลังกาย วันละ 2-3 กิโลเมตร แต่ใครจะรู้บ้างว่ามรณภัยจะเดินทางมาถึง ขณะที่กำลังประกอบกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้อายุยืน เช้าที่ 18 เมษายน 2548 ขณะที่ท่านเดินออกกำลังกาย ร่างกายแข็งแรงก็จริง แต่ก็ถูก <laughs> รถจักรยานยนต์เฉี่ยว จนล้มลง ศีรษะกระแทกกับพื้น ทำให้ศูนย์รวมประสาทบริเวณต้นคอ ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ต้องนำส่งโรงพยาบาล ขณะนั้นกับผมกำลังบวชเป็นพระภิกษุในรุ่น 61 ปี ในวันนั้นเป็นวันที่กับผมกำลังเดินทางกลับจากการปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด พร้อมเพื่อนพระภิกษุรุ่น 61 ปี เมื่อกับผมกลับมาถึงก็ได้รีบไปเยี่ยมพ่อทันที ภาพที่เห็นคือท่านนอนหลับอยู่บนเตียงในสภาพที่ ไม่รับรู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้น เครื่องช่วยหายใจที่ติดอยู่นั้น ก็เพียงเพื่อรักษาลมหายใจของท่านให้ยาวนานที่สุด เพื่อรอคอยการกลับมาของพระลูกชายคือตัวกับผมเท่านั้น กับผมท่องสัมมาอรหังและสวดอิติปิโสให้ท่านฟัง ซึ่งท่านเหมือน จะรับรู้ได้พระชีพจรสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด แต่พอรุ่งเช้าท่านก็จากพวกเราไปด้วยวัย 73 ปี ดูที่ปู่จะควรจะไปไหนพ่อควรจะไปไหนนะจ๊ะ กับผมรู้สึกเสียใจต่อการจากไปของพ่อบ้าง ตรงที่ท่าน เพิ่งจะเริ่มเข้าใจวัดพระธรรมกาย ยังสั่งสมบุญได้ไม่เต็มที่ แต่เมื่อทบทวนถึงการปรารภเหตุในการบวชรุ่น 61 ปีของกระผมในครั้งนี้ ถือว่า พ่อเป็นปฐมบุญ เพราะกระผม ตั้งใจบวชเป็นของขวัญวันเกิดให้ท่านโดยตรง วันที่ท่านทราบว่ากับผมจะบวช พ่อก็ปิติใจจนน้ำตาไหล พ่อได้มาตักบาตรพระรุ่น61ปีด้วยตัวเอง และยังได้ร่วมบุญสร้างพระธรรมกายจำตัวภายในเจดีย์อีก2 องค์ พ่อประทับใจความมีระบบระเบียบในการจัดงานบวชของวัดเรามาก แต่ท่านหมดโอกาส หมดเวลาในการทำบุญ ด้วยตัวของท่านเองแล้ว แต่กระผมขอทุ่มเทบุญทุกบุญที่ได้ทำลงไปแล้ว อุทิศให้พ่อมีความสุขในสัมปรายภพตลอดไป แม่ของกระผม มีอาชีพครู ท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆรักอาชีพครู และรักนักเรียนเป็นที่สุด ในเดือนตุลาคม 2516 ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์มีเหตุการณ์ประท้วงใหญ่ ท่านขับรถนำข้าวผัด300 ชุด ไปแจกนักศึกษาด้วยตัวเอง เสียงปืนก็ดัง ระเบิดก็ลง แต่ท่านไม่เคยกลัวภัยอันตรายใดๆ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเลย เพราะแม่รักลูกศิษย์มาก แม่เสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2519 ด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เมื่อแม่เสียแล้วพ่อก็ได้แต่งงานครั้งที่สองกับแม่ใหม่ แม่ใหม่มีความรักต่อกระผมมาก อาจจะเป็นด้วยกับผมเป็นลูกคนเดียวของพ่อ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวท่านเองก็ไม่มีลูกกับพ่อก็สุดที่จะคาดเดาได้ แต่ท่านก็รักกับผมเหมือนเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดจริงๆตอนที่กับผมเป็นฆราวาส เวลาที่กับผมกลับจากต่างประเทศ ก็จะหาซื้อเครื่องประดับสวยๆซื้อของดีๆมาฝากแม่ใหม่ด้วยความรักเช่นกัน บั้นปลายชีวิตของแม่ใหม่ท่านเป็นอัมพฤกษ์อยู่หลายปี และได้เสียชีวิตเมื่อปี 2546 อายุได้ 68 ปี ส่วนกับผมเองนั้นรู้จักวัดตั้งแต่อายุได้ 15-16 ปี ตอนนั้นมีโครงการบวช100 ปีโรงเรียนสวนกุหลาบ บวชเป็นสามเณรที่วัดเบญจมาบพิตร ตามโครงการจะต้องมาอยู่ธุดงค์ที่วัดพระธรรมกายต่อ แต่เพิ่นกับผมไม่ได้มา ช่วงที่มีการซื้อที่ดินตารางวาละ 62.50 บาท นั้น ตอนนั้นกระผม ได้เจียดค่าขนมหยอดกระปุกทุกวัน จนสามารถทำบุญได้10 ตารางวา พอมาเรียนต่อที่อเมริกาจนจบปริญญาโท และกลับมาเมืองไทยในปี 2538 ก็ผมก็ได้บวชที่วัดราชบพิตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ พอสึกออกมาได้พบเพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกันที่สวนกุหลาบ ไม่น่าเชื่อ ว่าเรา จะสนิทกันดีและเป็นกัลยาณมิตรต่อ กันเรื่อยๆ ทั้งๆที่ตอนเด็กๆ ทะเลาะกันเป็นประจำ เขาได้เชิญผมให้สร้างพระธรรมกายประจำตัว ตอนนั้นสร้างไป6 องค์ ต่อมาก็ได้ร่วมบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้าประดิษฐานในเจดีย์ สร้างลานธรรม ร่วมบุญกฐินปี 2547 100,000 บาท สร้างเสาแก้วพันปี 500,000 บาท สร้างพระธรรมกายภายในเพิ่มอีกหลายองค์ แล้วพอช่วงตรุษจีนปี 2548 กับผมก็ได้ขึ้นปฏิบัติธรรมร่วมกับผู้นำบุญที่พนาวัด ก่อนขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัด ได้ฝันว่า เห็นพวงมาลัยลอยลงมา แล้วก็เห็นหลวงปู่สด แต่มาได้เล่าความฝันให้เพื่อนฟัง เขาก็บอกว่า เขาก็ฝันเห็นพวงมาลัยลอยลงมาเหมือนกัน ขณะอยู่ที่พนาวัดก็ผมรู้สึกว่า นั่งสมาธิได้ดี โล่งโปร่งเบาสบาย ปีติใจมาก มีกัลยาณมิตรบนพนาวัดชักชวนให้บวช กับผมจึงได้ตัดสินใจบวชรุ่น 61 ปี และอยู่จนจบโครงการจึงลาสิกขา คำถาม ด้วยบุญอะไรที่ทำให้ขุดทองคำที่บ้านได้ถึง9 เม็ด ทองคำเหล่านั้นมาจากไหน เพราะเหตุใดจึงมาปรากฏเช่นนี้ครับ สันนิษฐานไปนะ วิบากกรรมอันใดทำให้ปู่เป็นอัมพฤกษ์ ทั้งที่กำลังก้มกราบพระ ปู่ละโลกแล้วไปไหน บุญที่ปู่เคยสั่งสมไว้ตอนมีชีวิตอยู่ ส่งผลให้สัมปรายภพอย่างไร พ่อทำกรรมอะไรจึงถูกรถจักรยานยนต์เฉี่ยว ขณะออกกำลังกายจนทำให้เสียชีวิต พอได้ยินเสียงที่กับผมสวดสัมมาอรหัง และบทอิติปิโสหรือไม่ ทำไมในช่วงนั้นชีพจรจึงสูงขึ้น ละโลกแล้วท่านไปไหน บุญสร้างพระที่ท่านทำเอง2 องค์ และบุญที่กับผมอุทิศให้ ส่งผลมากน้อยเพียงใด แม่ละจากละโลกแล้วไปไหน ได้บุญที่ลูกบวชให้หรือไม่ ทำไมแม่จึงอายุสั้น วิบากกรรมใดทำให้เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เหตุใดกับผมกับแม่ใหม่ จึงรักกันเหมือนเป็นแม่ลูกกันจริงๆวิบากกรรมใด ทำให้ท่านเส้นเลือดในสมองแตก และเป็นอัมพาตถึง7 ปี ได้รับทุกข์ทรมานมาก ละจากโลกแล้วท่านไปไหน มีความเป็นอยู่เช่นไร ทำไมก่อนขึ้นมาวัดความฝันของกระผมและกัลยาณมิตรท่านนี้ จึงเห็นพวงมาลัยลอยมาเหมือนกัน พอพวงมาลัย เพื่อนสนิทที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับผมจนถึงทุกวันนี้ เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ทำไมเขาจึงได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับผมอย่างต่อเนื่อง กระผมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างไร มีหน้าที่อะไร จะสั่งสมบุญอย่างไร ให้มี เสบียงบุญติดตามไปในชาติเบื้องหน้าให้มากที่สุด และจะสร้างบุญให้บรรพบุรุษพ่อแม่อย่างไร ให้เขาได้รับบุญทับทวีครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ บุญที่คุณปู่ทำในพุทธศาสนาทั้งในอดีตและปัจจุบันอย่างเต็มกำลัง จึงทำให้เกิดทองคำ9 เม็ดสันฐานกลมที่ขุดขึ้นได้ ในบ้านตามความที่แม่ชีที่มาสอนสมาธิที่บ้านบอก ทองคำ9 เม็ดที่ขุดได้ในบ้านในตอนที่คุณปู่ยังมีชีวิตอยู่มีมากกว่านั้น เพราะเกิดขึ้นโดยบุญของคุณปู่ดังกล่าว ที่ทำมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ปัจจุบันได้หายไปโดยลงลึกลงไปแล้วเพราะคุณปู่ตายแล้วใครก็เอาไม่ได้เพราะไม่ใช่บุญของตัวเอง คุณปู่เป็นอัมพฤกษ์เพราะเศษกรรมในอดีตชาติ ที่คุณปู่เป็นเจ้าเมือง ต้องตัดสินความลงโทษคนในหลายๆรูปแบบมาส่งผล ตายแล้วไปอยู่ดุสิตบุรีเขตทั่วไปเพราะบุญที่ท่านทำไว้ในพระพุทธศาสนา อย่างมากมายทั่วๆไป ไม่เฉพาะกับพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พ่อทำกรรมปฏิบัติทั้งอดีตและปัจจุบันเช่นกรรมล่าสัตว์เมื่อตอนพ่อหนุ่มๆได้ตามมาส่งผลจึงทำให้ถูกรถจักรยานยนต์เฉี่ยวขณะกำลังออกกำลังกายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต พ่อก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ลูกได้สวดมนต์ให้ท่านฟัง เพียงแต่ท่านขยับตัวไม่ไหว ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองของชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพบุตรสุดหล่อสายยักษ์ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ท่านจึงทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นกว่าเดิม สุขสบายกว่าเดิม แม่เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เพราะกรรมปาณาติบาตที่แม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่เอาไว้ในอดีต เรื่องราวมีอยู่ว่า แม่ได้เกิดเป็นภรรยาของเศรษฐี มักจะให้บริวารสั่งล้มสัตว์ใหญ่ทำอาหารเลี้ยงแขก ที่มาจากต่างเมืองเสมอเสมอ โดยบาปกรรมนี้จึงทำให้แม่เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันและอายุสั้น แม่ตายแล้วใหม่ๆไปเป็นภูมิเทวาอยู่ช่วงหนึ่ง แต่มาภายหลังได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วจึงไม่ได้รับบุญที่ลูกบวชคราวนี้ แม่ใหม่เป็นเส้นเลือดในสมองแตก และเป็นอัมพาตถึง7 ปีได้รับทุกข์ทรมานมาก เพราะชาติในอดีตเกิดในตระกูลมีฐานะก็มักจะเลี้ยงแขกเรือ ที่มาเยี่ยมเยียนเป็นประจำ รวมทั้งต้องเลี้ยงลูกน้องบริวารในเรือนด้วย จึงต้องสั่งฆ่าสัตว์ใหญ่คล้ายๆกับแม่จริงของลูกเลยจ้า ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ทันทีในครอบครัวฐานะปานกลางค่อนข้างดี เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนแม่จริงที่เกิดเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ในตระกูลที่มีฐานะปานกลางค่อนข้างดีเหมือนกัน ที่ลูกกับแม่ใหม่รักกันเหมือนแม่ลูกจริง เพราะความเป็นดูเกื้อกูลกันในปัจจุบัน และก็เคยเกิดเป็นญาติกันบ้างเป็นแม่ลูกกันจริงๆบ้าง จึงมีความรักและผูกพันกันในชาตินี้ ความฝันของลูกและเพื่อนกัลยาณมิตรที่ฝันเห็นพวงมาลัยลอยมาเหมือนกัน ก่อนขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด เพราะบุญเก่าที่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาเป็นทีมในอดีต บรรดาในฝันเห็นไปว่าชาตินี้ จะต้องสร้างบารมีกันเป็นทีมเหมือนดอกไม้ที่ร้อยเป็นพวงมาลัย และลูกกับเพื่อนก็จะต้องทุ่มเทสร้างบารมีกันไปเป็นทีมอย่างเต็มกำลังจ้า เพื่อนสนิทที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกก็เคยเป็นเพื่อน จะเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อนในอดีตในพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกทั้งสอง เป็นกุลบุตรที่เป็นลูกหลานของอำมาตย์ของพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่เป็นสหายกันแล้วก็ได้ชวนกันมาสร้างบารมีกับหมู่คณะแบบกองเสบียง ขัดคอพอคันๆไม่รู้จะทำอะไร ด้วยบุญที่เคยสร้างบารมีร่วมกันมาจึงทำให้ชาตินี้เพื่อนคนนี้จึงมาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ลูกอีกเหมือนพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกเคยเป็นกองเสบียงดังกล่าวของหมู่คณะมา ในนั้นชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ทุ่มเทชีวิตจิตใจสั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลังไปจนหมดอายุไข แล้วทิศบุญไปให้บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติบ่อยๆก็จะทำให้ท่านเหล่านั้นมีบุญทับทวีอีกทั้งให้อธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ